สีเขียวหรือสีฟ้าครับเนี่ย เขียวครับใครมีที่เขียวเอาไว้เลยนะครับถ้าไม่อยู่ในบริเวณงาน เราไม่ให้นะครับถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ อ่า
ตรวจสอบให้ดีครับผมสีเขียวเด้อครับผม
รางวัลได้แก่หมายเลข ข้างหน้าเก้าครับ เก้าสิบเอ็ดครับอ่าใครมีรางวัลหมายเลขเก้าสิบเอ็ดเรียนเชิญด้านหน้าเลยครับ
โบกมือโบกมือส่องไฟครับผมโบกมือส่องไฟเด้อครับผมเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาครับผม
เรียนเชิญเลยครับ เก้าสิบเอ็ดครับ เก้าสิบเอ็ดครับ โอ้โห
มาแล้วครับผมมาแล้ว
เด็กชายเหี่ยวนะครับด้านบนเวทีเลยครับ
อ่ะกระบวนเลยกระบวนครับผม ฮะ ตรวจสอบให้
ไหนตรวจสอบนะครับ
ชัดเจนครับผมโอ้ของจริงครับผม
โอเคถูกต้องครับผมอ่าโอเค
รับไปเลยครับผมเนาะ ครับผม อย่าเพิ่งเปิดเด้อค่อยไปเปิดเดือนเมษาเด้อพัดลมเขาไม่เปิดเดือนธันวาครับผมเนาะ
ขอเรียนเชิญจับอีกหนึ่งรางวัลครับ ได้แก่สีอะไรครับโอ้โหสีเดิมอีกแล้ว สีเดิมอีกแล้วครับ สองหลักครับ รางวัลที่ออกได้แก่หมายเลข ข้างหน้าเลขเจ็ดครับ ข้างหน้าเลขเจ็ดครับข้างหลัง เลขศูนย์ครับหมายเลขเจ็ดสิบครับ เจ็ดสิบครับ
โบกไม้โบกมือครับผมโบกไม้โบกมือส่องไฟได้แล้วครับผมเดินเข้ามาครับผม
เราจะนับหนึ่งถึงห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม ห้า
โอ้กำลังเดินมาครับผม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เราให้โอกาสดูครับผมเนาะให้โอกาสทุกท่านเลยครับผมเนาะ อุตส่าห์โชคดีไม่ได้ของก็เสียใจแย่ครับผมเนาะเช็ครางวัลให้ถูกต้องเช็คฉลากให้ถูกต้องครับผม
ด้านหน้านะครับด้านหน้าเลย
อ่ะ
อ่าสีส้มนะครับ ผมเป็นคนที่อ่า
เอาขึ้นมาเลยครับผมขึ้นมาเนาะครับผม
ผมเป็นคนที่อ่าชอบนะครับแกบอกแกเลือกสีส้มนะครับนี่ นี่แหละสีส้มครับ โอเคโอเคโอเค
ผู้โชคดีคนที่สองเนาะครับผมรับรางวัลไปครับผมเนาะ
พอครับ
เก็บฉลากด้วยครับผม
โอ้ถูกต้องครับ ครับผมขอบพระคุณนะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการวุฒิเดกานะครับอย่างสูงยิ่งครับ
ครับผม
ครับผมลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านคุณหมอบางออนพิมพ์จันทร์ครับ ได้มาจับฉลากนะครับรางวัลให้กับพี่น้องทั้งสองชนของเราก็กลับเรียนเชิญครับ
เหลือรางวัลอีกสี่รางวัลครับผมท่านมีสิทธิ์มีโอกาสได้ลุ้นโชคเนาะครับผมเพื่อไป ใช้ในครัวเรือนเนาะผม คนคนครับผมอ่า
เรียนเชิญคุณหมอเลยครับ
อ่าโคเลโคเลโคเลอ่าโคเลโคเลครับผมเนาะอ่า
เอาเอาหนึ่งครับอันหนึ่งก่อนนะครับอันหนึ่งก่อนนะครับคุณหมอหนึ่ง สี ไม่แดงก็ชมพูครับ มันมาอีกแล้วในเลขเนี้ย เลขที่ออกสองหลักครับข้างหน้าเลขศูนย์ครับ ข้างหลังเลข เจ็ดครับหมายเลขศูนย์เจ็ดครับ สีชมพูครับศูนย์เจ็ดครับ
ส่องไฟมาเลยครับส่องไฟมาเนาะส่องไฟมาเพื่อ่
หนึ ง สอง
ไม่ต้องวิ่งเนาะไม่ต้องวิ่งเดินมาเนาะเดินมาครับผม
สาม มีไหมครับ
เฮ็ดหายแล้วบ่
สี่ ห้า ไม่มีครับสลาสินจับใหม่ครับคุณหมอครับจับใหม่นะครับ จับใหม่นะครับ เราเอาเฉพาะคนที่อยู่นะครับ สีเขียวครับสีเขียวนะครับ รางวัลสองหลักอีกแล้วครับข้างหน้าหมายเลขสี่ครับ ไผ่คือวายดังแท้ ข้างหลังหมายเลขสองครับหมายเลขสี่สิบสองครับสีเขียว หนึ่ง
อ่าส่องไฟมาส่องไฟมาครับผมเออชูชูไม้ชูมือเนาะครับผมเจอหรือยังเฮ้ยประมาณของผมที่
สอง สาม สี่ ผมนับล้อนี่
อ่านับช้าๆครับนับช้าๆให้โอกาสคนโชคดีเนาะครับผม
ห้า จับใหม่ครับโมคะนะครับไม่มีแล้ว ถ้าจับโดนตัวเองสละสิทธิ์นะครับคุณหมอ โอเคครับผม หมายเลขสองหลักสีเขียวแล้วครับ หมายเลขตองครับใครมีหมายเลขตองครับ หมายเลข ห้าสิบห้าครับ ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบ ห้าสิบห้าชูมือครับชูมือชูมือครับผมชูมือเนาะครับผม
ชูมือครับ
อ่า
ห้าสิบห้าครับมีครับมีครับมีครับ ห้าสิบห้าครับ โอ้โหซื้อ คุณยายขึ้นด้านบนเลยครับอ่าห้าสิบห้าถูกต้องครับ ซื้อกระทงสามสิบบาทมีที่นี่ที่เดียวครับได้พัดลมกลับบ้านครับ
โอ้โชคดีจ้า แสดงความยินดีกับผู้โชคดีเนาะครับผม
เอาตบมือให้กับท่านผู้ชนะครับ
ถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐานเนาะครับผม เอ่อ ถ่ายถ่าย
ครับผมขอบพระคุณนะครับขอบั
คร บ
เอาอีกรางวัลหนึ่งใช่ไหมครับอ่า
ขอบคุณผู้ให้และขอบคุณผู้รับครับผม
อีกหนึ่งรางวัลนะครับสำหรับคุณหมอนะครับ อ่าสีเขียวอีกแล้ว
ครับผม
จะให้มีแต่สีชมพูบ่ หมายเลขก่อนได้แก่หมายเลข สิบแปดครับ สิบแปดครับ
อ่าสิบแปดชูมือครับสิบแปดชูมือเด้อครับผมเนาะอ่าชูมือมาแต่ไกลเลยส่องไฟด้วยครับผม
สิบแปดนับหนึ่งครับ
อ่า เเราจะนับช้าๆเนาะครับผมเพื่อให้โอกาสคนโชคดีเนาะ
สิบ แปดนับ สองครับ สิบแปดนับสามครับ สิบแปดนับ สี่ครับ สิบแปดนับ ห้าครับ ไม่มีครับ สละสิทธิ์ครับคุณหมอครับจับไปครับ
โอ้ <laughs> จะจับให้
มาแล้วสีชมพู ข้างหลังเลขเจ็ดครับ ข้างหน้าเลข หนึ่งไหมนะ ข้างหน้าเลข เจ็ดครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับหมายเลขตองครับ
โอเคเจ็ดสิบเจ็ดเดินมาเลยครับผมเดินมาเดินมาเนาะครับผม
เสียใจด้วยครับ หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ
<laughs> โอ้
มีหรือเปล่าครับ
มาหรือยังมาหรือยังครับผมส่องไฟด้วยครับผม
มีครับมีครับโอ้โห
โอ้มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม
ผู้โชคดีของเรานะครับ
โอ้ครับผม
ผู้ ผู้โชคดีของเรานะครับ ไอเรามัวแต่มาช้าไม่ได้ซื้อกระทงกับเขา
ครับผม นำคูปองไปแลกเลยครับผมนำคูปองไปแลกเป็นหลักฐานเนาะครับผมโอเค ครับผม รับมอบเลยครับผม อ่า อย่าเพิ่งเปิดเด้อครับผมเนาะมันยังไม่อ่า
ครับผมขอบพระคุณ คุณหมอ
ครับผม
บางออนพิมพ์จันอย่างสูงยิ่งครับที่ให้เกียรตินะครับ มามอบรางวัลนะครับ และก็จับรางวัลให้กับพี่น้องชุมชนยางบียางประเทศของเรานะครับ ครับผมในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเข้าสู่พิธีการนะครับ ก็จะกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ได้ทำพิธีนะครับในการ ลอยกระทงนะครับ กับนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ไม่เอารางวัลก่อน รางวัลนางนพมาศมอบก่อน ก็ลอยกระทงก็เสร็จเลยนะ